ร้อนกันไหมคะทุกคน วันนี้กิฟจะมาบอก 5 สิ่งอย่างห้ามลืมหรือทิ้งไว้ในรถในช่วงฤดูร้อนนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ค่ะ อย่างที่1นะคะ ก็คือโทรศัพท์มือถือของที่อยู่ใกล้ตัวเราเลยค่ะ เพราะโทรศัพท์มือถือมีแบตเตอรี่ ถ้าเกิดความร้อนนานๆ อาจจะทำให้เกิดแบตบวม จนทำให้เกิดการระเบิดได้ค่ะ อย่างที่ 2 แบตเตอรี่สำรองหรือ power bank ก็เหมือนกับข้อแรกเลยนะคะ เมื่อเกิดความร้อนสะสมนานๆ อาจจะทำให้เกิดการระเบิดได้ค่ะ 3. นี่เลยค่ะ ไฟแช็ก เพราะไฟแช็กมีสารจุดระเบิดที่เป็นเชื้อเพลิงอยู่ด้านใน เมื่อโดนความร้อนสะสมมากๆ ก็อาจจะทำให้เกิดการระเบิดได้ค่ะ 4. ขวดสเปรย์ต่างๆ ที่มีแรงดันอยู่ด้านใน เช่น สเปรย์ดับกลิ่น เมื่อโดนความร้อนนานๆ ก็อาจจะทำให้แรงดันที่อยู่ด้านในระเบิดออกมาได้ค่ะ 5. ขวดน้ำดื่มที่มีน้ำอยู่ด้านใน หลายๆ คนอาจจะคาดไม่ถึงนะคะ เพราะน้ำทำให้แสงมารวมตัวกัน และเมื่อโดนความร้อนนานๆ อาจจะทำให้เกิดประกายไฟลุกไหม้ภายในรถได้ อันตรายมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 5 สิ่งอย่างที่กิฟยกตัวอย่างไป บางทีเพื่อนๆอาจจะเผลอเลอลืมทิ้งไว้ในรถ อยากให้เพื่อนๆไปเช็คดูกันด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทรัพย์สินของเรา ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัทกรุงไทยออโต้ลีสค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย